สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราติดตั้งนะครับกล้อง4ตัวนะครับหน้าหลังนะครับ AROUND VIEW นะครับ นี้กล้องด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ก็ ที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น AROUND VIEW ของ WIIO นะครับ วิธีการนะครับ เราติดตั้งเข้ากับ Sigma 4 นะครับ FORTUNER 2016 นะครับ ใช้จอเดิม เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะฮะตอนนี้ฝนมันจะตกนะฮะ โอเคนะครับใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บนะฮะ ภาพขึ้นมาครับ นะฮะ อันนี้เป็น AROUND VIEW นะครับส่วนตัวนี้จะเป็น ภาพจากกล้องหลังนะครับผมใส่เกียร์เดินหน้านะครับ ตัดมาเป็นกล้องหน้านะครับผม และเมื่อเราไม่ทำอะไรนะครับผมตั้งไว้ที่ประมาณ10วินาทีถ้าจำไม่ผิดนะฮะมันก็จะตัดมาเป็น ภาพปกตินะครับ ตกไฟเลี้ยวขวาครับ ช่วยมองฟุตบาทขวานะครับ ตกไฟเลี้ยวซ้ายครับ ช่วยมองฟุตบาทซ้ายครับ ตกไฟเลี้ยวขวาอีกทีนะครับ โอเค แล้วก็ ในกรณีที่เราต้องการเปิดไว้เลยนะครับในกรณีที่แบบจะจอดถอยเข้าซองหรือว่า จะจอด จะออกจากที่จอดในซองที่เราจอดนะครับในกรณีที่พื้นที่จำกัดนะครับ ใช้เปิดไฟผ่าหมากครับเป็น auto switch นะฮะ ก็สามารถทำให้กล้องทำงานตลอดได้เลยนะครับผม และอยากจะให้มันสวิตช์กลับนะครับไม่ต้องใช้รีโมทไม่ต้องใช้ตั้งค่าเลยครับ ให้ นะครับกดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ แค่นั้นเองครับ กล้องก็จะสามารถบันทึกรอบคันได้ด้วยนะครับ มีโหมดสำหรับการตั้งค่านะครับ ถ้าการย้อนดูนี้ต้องเรียกขึ้นมาดูนะครับผม นี่ฮะเข้าเมนูนะครับ Record นะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นมันก็จะลำดับคลิปนะครับตัดเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนที่จะลงมา ถ่ายข้างล่างนะฮะ ก็ นี่มีอยู่ประมาณ1นาทีนะครับคลิปมันตัดประมาณ1นาที ผมก็สั่งเพลย์ให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ไฟล์เป็น AVI นะครับสามารถพอร์ตออกไปที่คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็ทำงานตอนที่เราไม่อยู่ที่รถด้วยนะครับขณะจอดรถนะครับเราสามารถหน่วงการทำงานได้ถึง6ชั่วโมงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็เราไม่ใช้งานละแล้วก็ออกนะครับ โอเคนะครับใช้จอเดิมนะครับคันนี้ก็ยังติดตั้งนะครับ ชุด ทีวีดิจิตอลนะครับ4เสา4 tuner นะครับ
เด็กใช้ความรุนแรง
ตัวนี้ของ Connection นะครับ
ในการโพสต์ในการด่ากัน
ก็ติดจอเพดานด้วยนะครับ
จริงๆเนี่ยเวลาทำอะไรพวกนี้โตขึ้นผิดกฎหมายนะ
โอเคนะครับลูกค้าสามารถติดตั้งงานแบบนี้ได้นะครับติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์สวัสดีครับ